ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับแล้วก็ ผู้ที่สนใจในการหาความรู้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น คลิปที่สอง อี พี ที่สองนะครับของ วิชาวิทยาศาสตร์การ แปรรูปอาหารนะครับซึ่ง วันนี้วันที่สี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผม kruprem ก็พยายามที่จะ นำสื่อต่างๆนะครับแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับวิชาที่การเรียนการสอน เผื่อว่ากรณีที่ การติดเชื้อมันยาวนะครับอย่างที่บอกไว้ในในคลิปที่แล้วนะครับว่าจะตั้งใจทำนะครับให้ให้ให้ ให้ไปได้นะครับ คราวนี้มาดูกันครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์การแปรรูปอาหารนะครับวิชานี้เป็นระดับปวส ในในหน่วยแรกเนี่ยที่จะเริ่มกันที่ที่ ที่ที่คลิปนี้นะครับผมก็ไป search เอาง่ายๆเลยอะจาก SlideShare นะครับแล้วก็ไปเจอสไลด์ที่เล่าเกี่ยวกับเรื่อง อาหาร หมวดประเภทของอาหารชนิดต่างๆสารอาหารนะครับใช้คำว่า nutrition ดีกว่า ของเอ่อ อะไรศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่ ที่มหาลัยที่เปรูนะครับเข้าใจว่าจะชื่อ มหาวิทยาลัยเอ่อ อันนี้นะครับเดี๋ยวนะฮะมันมันตัวค่อนข้างจะได้ผม search นิดนึงมหาลัย ป๊อกฮาร่านะครับปับสักที่หนึ่งฮะเป็นมหาลัยอันดับประมาณ ห้าหก ของเนปาลนะครับ ไม่ซีเรียสครับว่าเป็น เป็นของมหาลัยไหนนะครับเอาเนื้อหาที่ที่ใช้ได้เป็นพอนะครับก็ก็สามารถที่มามาเปลี่ยนมาปรับใช้เพราะที่เลือกใช้สไลด์ภาษาอังกฤษเพราะว่า บางครั้งจะได้ สอดแทรกศัพท์นะครับให้กับนักเรียนไปด้วยกันเลยนะครับ จะ เวลามันได้ศัพท์เข้าไปในหัวบ่อยๆผ่านตานะครับก็จะ ก็จะจำได้นะครับไม่ไม่ไม่มันจะไม่เหมือนเป็นการท่องศัพท์ภาษาอังกฤษ มันก็จะคล้ายๆกับเป็นการ เรียนรู้เหมือนเหมือนไม่ได้เรียนอะแต่ว่าอยู่ๆมันก็ซึมซึมเข้าไปเลยนะครับ เอามาดูอันแรกนะครับวันนี้ เอ่ออันแรกของเราก็จะเป็นเรื่องของคำจำ คำเอ่อคำจำกัดความของคำว่าอาหารนะครับฟู้ดเนี่ยนะครับ ในในในเรื่องของอาหารเนี่ยเราเรากินกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว อาหารที่เรากินเนี่ยมันมันจะนิยามให้ให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือมันเป็นสิ่งที่เรา เป็นอะไรเป็นวัสดุก็ได้นะแต่ว่ามันต้องเป็นสิ่งที่กินได้นะ กินเข้าไปแล้ว มัน ช่วยไปสนับสนุนให้ร่างกายเนี่ยสามารถเจริญเติบโตนะครับเป็นหลักการของสิ่งมีชีวิตนะครับ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช่วยซ่อมแซมส่วนที่ที่สึกหรอของร่างกายนะครับแล้วก็ อาจจะไปมีฟังก์ชันอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ คราวนั้นสิ่งที่เราทานเข้าไปเนี่ย มันก็เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของมันไป ไปให้เราต้องเราต้องใช้พลังงานนะครับในในร่างกายเราต้องไม่ว่าเราจะนอนเฉยๆเราจะสลบนะครับ ถึงแม้นักเรียนจะเดินเดินตกบันไดบ้านสิบแปดขั้นลงมาหัวฟาดพื้นสลบ นักเรียนระหว่างสลบร่างกายก็ยังคงต้องใช้พลังงานนะครับเพราะว่าเรายังหายใจยกเว้นแต่ตกลงมาแล้วแล้วตายเลยนะครับก็ไม่ต้องใช้นะครับก็ไปวัด ก็ก็จะจบจบเร็วนะครับแต่อย่าตายดีกว่าครับก็อยู่ เป็นกำลังของประเทศต่อไปนะครับ คราวนี้มาดูในสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์ถัดไปเนี่ย เขาบอกว่า อาหารเนี่ย สิ่งที่เรากินอาหารเรานึก นึกภาพที่เรากินสมมติไก่ย่างสักอันหนึ่งเนี่ยสักตัวนึงเนี่ย เรากินไก่ย่างนะครับแต่สิ่งที่เราร่างกายเราต้องการจริงๆเนี่ยมันก็คือสารอาหาร ที่อยู่ในไก่นั่นแหละครับ มันเป็นสารอาหารก็จะเป็นองค์ประกอบทางทางเคมีหรือว่าเราจะเรียกว่าสารพวกชีวโมเลกุลก็ได้นะครับ มัน มันก็จะเข้าไป เป็นเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการต่างๆในร่างกายนะครับก็เอาไปเจริญเติบโตไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับสารอาหาร เราใช้คำว่าเอ่อ nutrition นะครับก็จะอยู่ในนะอยู่ในอาหารนะครับร่างกายเรา ร่างกายเรากินเข้าไปก็ก็จะ มีกระบวนการในการ การย่อยนะครับในการดูดซึมที่จะเปลี่ยนเอา อาหารชนิดนั้นๆไปเป็นสารอาหารเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ต่อได้นะครับเอ่ออย่างตัวอย่างไม่ว่าเราจะคืออย่างไก่เนื้อไก่นะครับเนื้อหมูมันก็คนละชนิดกันแต่ในองค์ประกอบลึกๆเวลาเราเราเรียกว่าเราซูมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่าเราไปเจอ เขาเรียกมันก็จะเป็นองค์ประกอบที่เล็กลงไปเรื่อยๆเป็นกรดโปรตีนไปเป็นกรดอะมิโน นะครับก็ เป็นองค์ประกอบที่เล็กลงไปร่างกายจะใช้ในระดับเล็กๆนี่แหละครับที่ที่เอาไปใช้ประโยชน์ อย่างกรณีของโปรตีนแล้วก็จุดมุ่งหมายของร่างกายก็คือก็คงอยากจะได้กรดอะมิโนนะครับเพื่อไปใช้ใน กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนสังเคราะห์เอนไซม์แล้วก็ ในปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับสร้างกล้ามเนื้อนะครับก็ใช้ทั้งนั้นนะครับ อ่ะคราวนี้ใน อาหารของเราก็หลากหลายครับ เราติดโควิดกันอยู่ก็อยากกินนั่นกินนี่ครับแต่ก็ไม่รู้จะไปไม่ได้สั่งไปกินไหนก็ เอ่อทอดหมูทอดไก่ไข่เจียวนะครับ ผัดผักเท่าที่มีนะฮะนี่ก็ดูกัน เพลินๆนะฮะ อ่ะดูสไลด์ถัดไปนะครับ อาหารนะครับ ผมลดขนาดนิดนึง อ่าโอเค ไปเจอไปเจอเรื่องราวมาอันหนึ่งครับ นักเรียนคือว่า เป็นตัวเลขที่เขาคิดออกมา ครูเองก็เพิ่งเห็นนี่แหละนะฮะ ตลอดช่วงอายุของเราตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับ เราจะกินอาหารประมาณ เจ็ดหมื่น มื้อ เข้าใจว่าน่าจะคิดเบสประมาณ คนอายุประมาณสักเอ่อเท่าไหร่ล่ะหกสิบเจ็ดสิบไหมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ทวนตัวเลขแต่ว่า เจ็ดหมื่น มื้อ คิดเป็นปริมาณอาหาร หกสิบ ตัน โอ้พระเจ้านะครับ เยอะนะเนี่ย ในการที่เราต้องกินอาหารตลอดชีวิตเนี่ย นึกภาพ หกสิบ ตันไม่ออกเลยฮะ รถบรรทุก สิบแปด ล้อ น่าจะขนได้ประมาณสัก ยี่สิบ ตันไหม ยี่สิบถึงสามสิบ ตันนะ หมายความว่าถ้า ยี่สิบ ตันเนี่ย ตลอดชีวิตเราต้องกินอาหาร สามร้อยสิบร้อยเนี่ย อืม นะครับ ซึ่งอาหารเนี่ย เราต้องใช้ขนาดเนี้ยนะครับ ที่เรา ร่างกายต้องเอาไป ไปสร้างความการเจริญเติบโตต่างๆนะครับ อ่ะ มาถึงสารอาหารนะครับ ในสารอาหารเนี่ย เป็น เป็นเรื่องของสิ่งที่มันอยู่ในอาหารละนะครับ ซึ่งในสารอาหารเนี่ย มันเป็นตัวที่ ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในกระบวนการต่างๆของร่างกายนะครับ ช่วยในเรื่องของการ เอ่อ แน่นอนอาหารไปจะช่วยให้มีการเจริญเติบโตนะครับ กินมากขึ้นก็โตมากขึ้น ถ้าโตด้านสูงไม่ได้ มันก็จะออกด้านข้างนะครับ ก็ ก็อาหารเข้าไปทำตรงนี้ คนมัน คือเด็ก โดยเฉพาะเด็กเนี่ยฮะ เด็กเล็กๆเนี่ย สารอาหารที่จำเป็นมันจะมีเยอะเพราะเขาอยู่ในช่วงของการพัฒนา โครงสร้างต่างๆ อวัยวะสมอง ฉะนั้นสารอาหารก็จะเลยไปมีผลโดยตรงต่อพัฒนาการอีก เด็กที่อาหารไม่ครบนะครับ อาหารไม่ครบ สารอาหารไม่ครบ เอ่อ ก็มีโอกาสที่จะมีพัฒนาการที่ ต่ำกว่าเด็กทั่วไปหรือเด็กปกตินะครับ ความเสี่ยงก็จะเกิดขึ้น เอ่อ เด็กที่ ที่พัฒนาการต่ำอาจจะส่งผลไปถึงเรื่องของ อันที่แน่ๆแหละสมองฮะ สมองก็อาจจะ ความจำไม่ดีหรือ พัฒนาไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของอาหารสารอาหารนี่แหละนะครับ ถัดมาคือจะอาหารไม่ดีอีกขาดแคลนอีกก็จะเป็นผอมเป็น อะไรล่ะ ขาดแคลเซียมพอขาดแคลเซียมก็ไม่โตกระดูกก็ไม่แข็งแรงนะครับ ก็มีผลไปหมดนะครับ ยิ่งถ้าขาดโปรตีนหนักๆเนี่ย มันก็จะเป็น มันอาจจะมีเรื่องของ growth hormone ไปอีกที่ว่ามันอาจจะมีไม่พออีกด้วยซ้ำก็ยิ่งไม่สูงก็จะเตี้ยลงไปอีกนะฮะ ฉะนั้น อาหาร ตัวหลักของสิ่งมีชีวิตเรานะครับ ที่จำเป็นต้องมีให้ครบนะ เรายังไม่นับเรื่องของการซ่อมแซมที่ส่วนที่สึกหรอนะครับ นักเรียนโดนมีดบาดโดน โดนแทง เข้ามาอย่างเงี้ย เวลาร่างกายมันรักษาแผลเนี่ยมันก็ต้องใช้องค์ประกอบพวกนี้แหละครับของจากสารอาหารเข้าไปซ่อมแซมมันมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันจะซ่อมโดยโดยสารเคมีตัวอื่นมันมันเริ่มจากภายในนะครับ อ้าวนะครับนี่ก็เป็นสไลด์สรุปของหน้าที่ของสารอาหารนะครับก็คืออันแรกก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับช่วยเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับทั้งกายภาพและทางจิตใจเออไอทางจิตใจนี่น่าสนใจฮะเขาใช้คำว่าเนี่ย physical and mental growth เนี่ย คือไอกินอาหารเข้าไปก็จะไปช่วยเรื่องโปรโมทนะโปรโมทเรื่องของการเจริญเติบโตทางด้านกายภาพ แล้วทางจิตใจอ่ะมันช่วยได้ยังไงนึกถึงภาพทางจิตใจก็ ถ้าเราหิวอ่ะเออหิวหิวหิวมากแล้วไม่ได้กินอะไรมันก็จะ สภาพจิตใจมันก็ไม่ดีอดมื้อกินมื้อนะมันก็ มันก็ไม่มี กำลังใจทางด้านสมองมันก็ เขาเรียกมันก็ มันก็ไม่มันไปได้ไม่ดีอ่ะนะครับก็เรียกใจก็มีผลนะครับกินอาหารดีนะครับได้กิน เอ่อชาบูชิทุกมื้อเลยนะครับกินสเต็กเนื้ออะไรสภาพจิตใจมันก็ดีนะครับมีกำลังใจทำอะไรต่างๆถ้าอาหารมันดีนะครับ ทำให้มันเป็นเอ่อก็พัฒนาต่อเนื่องไปได้เป็นเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ อาหารก็ยังสารอาหารก็ยังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับและก็ตัวสำคัญก็คือเรื่องของการ ให้พลังงานในการดำรงชีวิต โดย standard เนี่ยข้างกล่องอาหารที่เขามี nutrition fact ติดไว้เนี่ย โดยเฉลี่ยเราต้องการพลังงานประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับก็พลังงานพื้นฐานในการเดินเหินไปทำงาน นั่งนอนนะครับวิ่งเล่นออกกำลังกายประมาณ สองพัน นะครับออกกำลังกายแบบนิดหน่อยนะคราวนี้ สองพัน แคลอรี่เนี่ย เอ่อเข้าใจว่าโดยปกติเรากินเกินนะในมนุษย์ปัจจุบันนี้หมูกระทะรอบหนึ่งนี่ก็ ปาเข้าไปสักพันกว่าๆแล้วมั้งฮะถ้าเรากินเอาอิ่มๆนะครับก็ ก็จะเยอะนะครับแต่แต่สำหรับบางบางพื้นที่คนที่ไม่มีจะกินนะครับ สองพัน แคลอรี่ก็หาได้ยากมากเหลือเกินนะฮะอันที่สี่ครับ สารอาหารยังเป็นเรื่องของการช่วย ป้องกันอันตรายจากการ ในในในสไลด์นี่เขาใช้คำว่า infection นะครับก็คือ การติดเชื้อ สารอาหารไปเกี่ยวอะไรนะครับ สารอาหารไปเกี่ยวที่ว่า ในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยคือเนี่ยลูกผมก็ยังพูดยังอ่านนิทานพวกนี้เล่นๆอยู่ก็คือ เราจะต้องมีเรื่องของ เม็ดเลือดขาวนะครับมี B lymphocyte T lymphocyte อะไรของเขานะครับ แล้วก็แอนติบอดีนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของพวกมันเนี่ยนะฮะของภูมิคุ้มกันเนี่ยจำเป็นต้องใช้สารอาหารอาจจะต้องใช้โปรตีนใช้กรดอะมิโนมาเพื่อการสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์จากต่อมต่างๆไทมัสหรืออะไรนี่นะฮะ เพื่อเพื่อมาเป็นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ฉะนั้นถ้าเราอาหารไม่ไม่เพียงพออาหารไม่ดี เวลามีเชื้อโรคซึ่งมันมาตลอดแหละครับในในในสภาพแวดล้อม ทั้งอดีตและปัจจุบันเนี่ยมันมาได้ตลอดเชื้อหวัดเชื้ออะไร ถ้า ถ้าระบบภูมิคุ้มกันระบบมันไม่ดี เราก็จะอภิมหาป่วยเลยครับ มีได้ทุกโรคเลย infection เข้าไปได้ทุกที่นะครับ คือร่างกายเราเนี่ย เราอยู่ได้ด้วยระบบภูมิคุ้มกันจริงนะครับ นะครับ คราวนี้มาดูคำจำกัดความนะครับของอาหาร คราวนี้ผ่านไปแล้วคำจำกัดความ มาเรื่องของการแบ่งประเภทนะครับ อันนี้ อืมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องของว่าเราแบ่งอาหารว่า มาจากไหนบ้าง มันก็มีวิธีการแบ่งหลายแบบนะครับ ในแบบแรกเนี่ยที่ยกมาเป็นคร่าวๆก็เป็นเรื่องของการแบ่งจาก ที่มานะครับจาก origin ของมัน ว่าเป็นอาหารที่มาจาก พืชนะก็ก็เป็นกลุ่มหนึ่งอาหารที่มาจากสัตว์ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่โฟกัสทางด้าน อะไรล่ะ มังสวิรัตินะครับว่าอันไหนพืชนี่พืชอ่ากูกินแต่พืชสัตว์อ่ะกูไม่กินนี่ก็ก็แยกกันไปนะครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นแบบที่ เรานิยมนะครับ ประเทศเราก็นิยม และคิดว่าโลกเราก็นิยมนะครับ เพราะว่าการแบ่งอันถัดไปนี้เป็นการแบ่งโดยยึดหลักองค์ประกอบทางเคมีนะครับ มันก็จะ มีความแม่นยำนะครับ แม่นยำไหมก็แม่นยำอะว่า อะไรมีเท่าไหร่นะครับ เอ่อแล้วมันก็ ใช้คำว่า functionable ก็คือมัน ใช้ประโยชน์ได้นะในการคิดแบบเนี้ยคือ เอ่อ แบ่งโดยองค์ประกอบเคมีก็เช่นแบ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ เป็นโปรตีน เป็นไขมัน เป็นวิตามิน เป็นเกลือแร่นะครับ ก็เรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วฮะก็ ห้าตัวนี้นะครับ อีกอันนึงก็ถ้าแถมๆก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำนะครับ ก็ เป็นเป็นหนึ่งใน ในอาจจะเรียกว่าอาหารไหม เอ่อมันมันมันก็น่าจะเป็นติ่งๆนะของอาหารนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากกับการดำรงชีวิตนะครับ ส่วนการแบ่งอาหารในแบบประเภทอื่นๆนะครับ ก็มีทั้งแบบแบบแรกก็แบ่งโดย โดยฟังก์ชันนะครับ โดยฟังก์ชันของอาหาร เช่นเป็นอาหารกลุ่มที่ที่ให้พลังงานนะครับ เช่น แป้งธัญพืชนะครับน้ำตาล ไขมันน้ำมันอะไรเงี้ย พวกนี้ให้พลังงานเยอะนะครับ หรือแบ่งตาม เขา classify มาเป็น body building food ก็คือเป็นอาหารในกลุ่มที่ช่วยสร้างร่างกายนะครับ ก็จะกลายเนี่ยเป็นพวกกลุ่มโปรตีนละอ่าเป็นนมเป็นเนื้อนะครับเนื้อไก่เนื้อปลาไข่นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นเรื่องของเอ่ออาหารที่ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ repairing and maintenance นะครับ maintenance นี่แหละภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยที่ maintenance เนี่ยก็คือซ่อมบำรุงรักษานะครับในตัวร่างกายก็จะเป็นกลุ่มของพวกผักผลไม้นะครับนม นมเนี่ยเห็นไหมนมนี่มีเกือบทุกอันเพราะมันค่อนข้างจะมี มีสารอาหารครบถ้วนนะครับทั้งกรดอะมิโนทั้งแร่ธาตุครบมากนะครับ หรือแบบนึงนะครับในในรูปทางด้านนี้ก็คือเป็นการแบ่ง ประเภทของอาหารโดยยึดหลักของซอส sources ซอสนี่ไม่ใช่ซอสซีอิ๊วหรือ ซอสฝาเขียวนะครับซอสหมายถึงแหล่งที่มา อันนี้ก็จะยึดว่าเอ่อ มาจากธัญพืชมาจากผลไม้มาจากเนื้อ อันนี้ โดยทัศนะแล้วก็ ครูมองว่าไม่ค่อยไม่ไม่ใช่สาระมากนะครับว่าจะแบ่งแบบไหนนะครับเพราะไอ้ตัวที่มองว่าหลักๆแล้วครูคิดว่าแบ่งโดยประเภทที่ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไอ้ที่ที่ชื่อว่าเนี่ยแบ่งโดย โดยทางองค์ประกอบทางเคมีน่าจะ น่าจะเหมาะเหมาะมากนะครับค่อนข้างจะเหมาะที่สุดเลยแหละ นะครับ อ่ะ นะครับมาดูต่อครับอาหารนี่มันเป็นเป็นองค์ประกอบทาง ทางเคมีที่ ที่ค่อนข้างจะ เอ่อ เป็นได้ทั้งสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ นะคราวนี้มันมาอินทรีย์เนี่ยออร์แกนิกเนี่ยแล้วก็ เอ่ออนินทรีย์ที่ inorganic เนี่ยอันนี้เถียงกันได้ทั้งวันนะครับว่าอันไหนเป็นสารอินทรีย์และอนินทรีย์ เพราะว่าสมัยแรกเริ่มเนี่ย การ
หายไปไหน
การการเอ่อ
หายไปไหน
การการแบ่งประเภท โอเคต่อครับเมื่อกี้อุบัติเหตุอีกแล้วนะฮะอ่ะต่อก็คือ ถ้าเถียงกันเรื่องอินทรีย์อนินทรีย์นี่นานสมัยก่อน เอ่อการแบ่งประเภทสารอินทรีย์อนินทรีย์เนี่ยอาจจะมองว่าอินทรีย์ต้องมาจากสิ่งที่มีชีวิตนะครับส่วนอนินทรีย์ก็ไม่นอกเหนือจากนั้นเป็นอนินทรีย์ แต่แต่พอเทคโนโลยีของการ การวิเคราะห์นะครับการแยก องค์ประกอบต่างๆเนี่ยบางทีพอเรามองลึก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 เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยผลปรากฏว่าบางทีสารที่เคยเป็น เป็นอนินทรีย์กลับจำเป็นจะต้องมาอยู่ในอินทรีย์ได้นะครับแต่ถามว่ามันมันมันซีเรียสไหมก็ก็มองว่าไม่ไม่ซีเรียสมากอย่างตัวที่น่าจะไปโฟกัสมากกว่าก็คือ เอ่ออนินทรีย์เนี่ยมักจะมีความที่ไม่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับ กับร่างกายนะครับแต่สมัยก่อนน้ำ เอช ทู โอ นะครับ water ธรรมดาเนี่ย เคยถูก classify ว่าเป็นสารอนินทรีย์มาก่อน นะครับแต่ว่า มันแต่พอคิดมาจริงๆแล้วมันเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะครับร่างกายเราเนี่ยเป็นน้ำสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ฉะนั้น มันก็เรื่องของการ classify ก็ไม่ ไม่จำเป็นนักนะครับจำเป็นนั่นแหละแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่สาระสาระใหญ่นะครับเท่าที่คิดนะฮะ เอ่อ สารอาหารเนี่ย มันก็เลยเป็นมันสามารถเป็นได้ทั้งอินทรีย์และอนินทรีย์นะครับเอ่อบางตัวก็อยู่ใน ต่อครับข้าม skip ไปนิดหนึ่งพอดี เอ่อ มีอุบัติเหตุนะครับ อัดไฟลูกอยู่กวนไปนะฮะอ่ะต่อ ในเรื่องของ อาหารนะครับ อาหาร ใน อาหารชนิดหนึ่งเนี่ย มันจะมีสารอาหารอยู่หลายชนิดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับอย่าง ใน ในร่างกายเราเนี่ยสิ่งที่ต้องการเนี่ย เราก็ต้องการอาหารอยู่เราเราสารอาหารนี่มากกว่าห้าสิบชนิดนะครับที่สไลด์เขียนไว้แต่ก็ ในเนื้อไก่เนื้อหนึ่งเนี่ยมันอาจจะ มีสารอาหารหลายชนิดอยู่แล้วนะครับมีโปรตีนมีไขมันปนเปกันอยู่ในนั้นแหละครับฉะนั้นแต่ว่าเราจะ classify ว่าอาหารชนิดไหนเป็นโปรตีนเป็นไขมันเราก็มองดูที่องค์ประกอบหลักนะครับว่ามันมี มันมีองค์ประกอบไหนเยอะนะครับก็จะ classify ว่าน่าจะเป็นกลุ่มของพวกนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีวิธีการแบ่ง สารอาหารนะครับโดยคิด แบ่งออกเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น เป็น macro macro macronutrient แล้วก็ micronutrient นะครับซึ่ง macro เนี่ยมองง่ายๆครับ macro มันใหญ่ๆนะฮะในศัพท์มันใหญ่คือเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณมากนะครับส่วนไมโครจะเป็นอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณที่น้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรา เราไม่ต้องการมันนะ เราต้องการมันอยู่และต้องการด้วยแต่ว่าในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับส่วนพวกไมโครเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น พวกวิตามินครับ วิตามินที่เรากินเนี่ย เรา อ่าเดี๋ยวต่อที่วิตามินนะครับวิตามินที่เรากินเนี่ย เรา เราต้องการทุกวิตามินนี่แหละ แต่ไม่ได้ต้องการในปริมาณที่เยอะมาก แบบ เป็นกรัมนะครับเป็นเป็นขีดเป็นกิโลไม่ต้องการขนาดนั้น เราต้องการในระดับมิลลิกรัมเท่านั้นนะครับ นิดเดียว แต่จำเป็นนะครับยังจำเป็นอยู่ การขาดวิตามินบางตัว ถึงแม้จะปริมาณนิดเดียว อาจทำให้เกิดความผิดปกติในกระบวนการ เมตาบอลิซึมร่างกายหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ส่วนของ macronutrient นะครับ ก็เป็น เป็นกลุ่มของอาหารที่ร่างกายต้องการเยอะ ถ้ามองครูจะครูจะอธิบายให้ฟังว่ามันน่าจะหมายถึงกลุ่มของ อาหารที่เราต้องการโดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อย่างคาร์โบไฮเดรตนะครับ ข้าวเงี้ย ข้าวบะหมี่เราเรามีคาร์โบไฮเดรตเยอะใช่ไหมครับ เรากินไปเพื่อต้องการจะได้พลังงานจากมันนะครับ ส่วนโปรตีนต้องการเยอะไหมเยอะนะครับ เอ่อเขาก็มองเป็นสัดส่วนว่าในอาหารที่เรากินใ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 นมื้อหนึ่งหรือวันหนึ่งก็ได้ สัดส่วนมันควรจะประมาณไหน คาร์โบไฮเดรตเนี่ย น่าจะมีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมีไขมันอยู่ประมาณ สิบถึงสามสิบ นะฮะ โปรตีนอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ โปรตีนก็เราก็ต้องการ ถือว่าถ้าเทียบแล้วเราไม่ต้องการเยอะมากนะฮะ แต่ก็ต้องการ เพราะเราต้องการกรดอะมิโนจากมัน ไขมันต้องการเยอะไหมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ หรือบางคนที่กินคลีนหรือกินลดอาหารน้ำหนัก เขาอาจจะตัดไขมันออกไปค่อนข้างจะเยอะก็ได้นะครับ แต่เพราะสุดท้ายแล้วเรายังจะสามารถพบไขมันในอาหารบางประเภทอยู่ ถึงแม้จะกิน อกไก่ที่บอกว่าไม่มีไขมันเลย แต่คิดว่ามันยังจะมีอยู่ นิดๆหน่อยๆก็คงต้องมีให้เราเข้าไปนะครับ แต่ถามว่าเราขาดไขมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ดีนะครับ ไม่ดีเลย เพราะ ใน สารชีวโมเลกุลในร่างกายหลายๆตัวเนี่ย ยังจำเป็นต้องใช้ ไขมันอยู่นะครับ แม้กระทั่งคอเลสเตอรอลเนี่ย เราขาดไปเลยก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันควรจะต้องมีในระดับที่เหมาะสม เพราะอย่างบางบางกระบวนการเนี่ย เช่นการสังเคราะห์วิตามินดีเนี่ย เราจะต้องใช้คอเลสเตอรอลเข้ามามาเป็นอะไรองค์ประกอบเป็น precursor ของมันนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ ไมโคร macro โมเลกุลนะครับ macronutrient นะครับ ในกรณีถ้าไปกิน หมูกระทะนะครับสามชั้นที่แบบปิ้งสไลด์บางๆนี่ มันอาจจะมีโปรตีนไม่เยอะนะฮะ แต่ก็ จะมีไขมันเยอะนะครับ ส่วนความอร่อยนี่เต็มร้อยครับ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น intro step ที่สองนะครับ ถัดจากคลิปแรก และนี่คือ อี พี สอง คลิปถัดไปก็พบกันในเรื่องโปรตีนเพียวๆ ยาวๆ นะครับ คลิปนี้ว่าจะเล่าแป๊บเดียวปาเข้าไป ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ขออภัยที่มีเสียงลูกร้องละงอแงเป็น พักๆนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับกับเรื่องโปรตีนนะครับ สวัสดีครับ